กดไลค์กดแชร์ไปด้วยสิคะคุณพี่คะอย่าเขียงหัวไม่มือค่ะหูไม่มือนะคะกดไลค์กดไลค์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนด่านาทีนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเพื่อนด่าใครๆก็อยากเจอมาริกาทั้งนั้นแหละตอนนี้ปาร์ตี้ที่ไหนก็ส่งหนังสือเทียบเชิญมาให้ดรมาริกาเนี่ยไปประมูลเสื้อทั้งนั้นเลยตอนเนี้ยกูก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปประมูลแล้วเนี่ยเอาจัดไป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  เออเนาะ ไอเราก็เป็นด็อกเตอร์มาริกามึงก็บอกว่ากูจะต้องรับผิดชอบหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเอากูเป็นแม่ค้าก็มีความรู้แค่บ้านเมืองนิดหน่อยเป็นแม่ค้าที่บังเอิญว่าดำรงตำแหน่งมาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์อย่างเช่นตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างเช่นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแค่รับผิดชอบนะคะมาสามรัฐบาลเท่านั้นเองตำแหน่งเล็กๆแต่ละตำแหน่งเป็นตำแหน่งระดับต้นในการบริหารประเทศชาติแค่นั้นเองกูก็แค่บริหารมาสามนายกรัฐมนตรีทีนี้เนี่ยไอ้ที่ดร.มาริกาจะรู้สี่รู้แปดหรือไม่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรู้เท่าที่กฎหมายบ้านเมืองมันออกมาแล้วเราก็รู้แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นยังไงล่ะแม้จะให้กูรับผิดชอบได้ทุกอย่างขนาดนายกรัฐมนตรีเขายังไม่รู้สี่รู้แปดไม่รับผิดชอบหาอะไรเลยและจะให้ดร.มาริการับผิดชอบได้อย่างไรแม้ ลวดหนามก็ให้แม่ทัพภาคที่สองรับผิดชอบลวดหนามก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาไปบริจาคลวดหนามก็จะให้แม่ทัพนายกองเอาไปขึงตึงขณะเดียวกันรัฐบาลมึงนั่งถลึงตึงถลึงตึงถ้าเกิดแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพภาคที่หนึ่งทำอะไรล้ำหน้าล้ำแดนพวกมึงก็ถลึงตาใส่ถลึงตาใส่เอาอีหอกหัก เป็นรัฐบาลมีหน้าที่ในการ support กองทัพแล้วมึงอัยการศึกมึงปล่อยให้เขาไปเองและทีนี้มึงมานั่งถลึงตาใส่แม้เขาทำอะไรก็คิดว่าเขาขัดแข้งขัดขาไปหมดโอ้ยรัฐบาลเซิงเติง รัฐบาลเซิงเติง เออกูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลยกูวะ โอเคนะคะทุกคนตามนั้นแหละค่ะ มีคนบอกว่าดูไลฟ์ดรมาริกาจนติดงอมแงมแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดนะคะค่ะกูไม่ใช่ยาบ้านะคะ <laughs> ดรมาริกานะคะไม่ใช่ยาบ้านะคะคุณพี่โอ้ยไม่ใช่ยาดองไม่ใช่ยาดองยาบ้าไม่ใช่ยาดองไม่ใช่ยาดองผสมกับยาบ้านะคะคุณพี่จะได้ติดงอมแงมขนาดนี้คุณพี่จะมานั่งติดอะไรดิฉันล่ะคะปกติคุณพี่ก็ติดลูกติดผัวไม่ใช่เหรอคะแม้ทีเมื่อก่อนล่ะอุ้ยไล่ตามตามตามจิกผัวกลับบ้านสี่ทุ่มผัวไม่กลับแม่งตามจิกอยู่นั่นติดลูกติดผัวติดผัวไม่กลับมาแม่งนั่งด่าอยู่นั่นสามวันเจ็ดวันเออผัวเธอบอกเออแต่ขณะเดียวกันตอนนี้โอ้โหอีพวกผัวแต่ละคนมันบอกว่าอู้ตอนนี้นะเมียกูไม่ตามกูเลยว่ะแล้วเมียมึงไปตามใครตามมาดรมาริกาจะมาไลฟ์กี่โมงตอนเนี้ย โอ้โห นี่ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าภาระอันหนักหน่วงเนี่ยก็เลยกลายเป็นภาระของดรมาริกาเลยทีนี้วันไหนไม่ได้มาไลฟ์เนี่ยกูก็รู้สึกว่าขี้ไม่ออกเหมือนกันทำไมล่ะกลัวว่าท่านผู้ชมจะมีการแช่งอ่ะ เออพอไม่มาพอไม่มานี่มันแช่งนะท่านผู้ชมอ่ะพอไม่มาแม่งแช่งเลยอ่ะอู้ทำไมไม่มาวะทำไมกูขี้ไม่ออกดรมาริกาขี้ก็ไม่ออกตดก็ไม่ออกพอไม่ได้ฟังดรมาริกาแล้วอู้รู้สึกว่าท้องมันอืดท้องมันเฟ้อเสร็จแล้วก็กลายเป็นแบบว่าก้อนแข็งแข็งจากนั้นระบายไม่ออกเลยทีเนี้ยบางคนขี้ไม่ออกจริงๆนะตดก็ไม่ออก